โมฮาเหม็ดซาลาห์ตกเป็นข่าวอย่างร้อนแรงนะครับว่าอาจจะย้ายไปลีกซาอุนะครับเรื่องนี้มีมูลความจริงมากแค่ไหนผมจะมาสรุปให้ฟังครับจุดเริ่มต้นของข่าวนี้ครับเริ่มจากสำนักข่าวของซาอุชื่อว่าอาริยาดิยานะครับเปิดเผยในวันที่เจ็ดสิงหาคมครับว่าสโมสรอัลอิติฮัดต้องการตัวโมฮาเหม็ดซาลาห์ครับมาเล่นร่วมกับคาริมเบนเซม่าเอ็นโกโลกองเต้และฟาบินโยครับจากนั้นเนี่ยนักข่าวชื่อวาลิดอัลฟาราชครับจากช่อง เอ็ม บี ซี ของซาอุก็ confirm นะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมเจรจาจะขายซาลาห์จริงๆแต่มีอุปสรรคสำคัญที่สุดก็คือเจอเก้นคล็อปที่ยังไงก็ไม่ยอมครับจากนั้นครับยี่สิบเอ็ดสิงหาคมครับโมฮัมเหม็ดนัวครับอดีตกองกลางทีมชาติซาอุซึ่งเคยเป็นอดีตนักเตะของอัลอิติฮัดมาก่อนเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่ามีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ซาลาห์จะมาเป็นผู้เล่นคนใหม่ของอัลอิติฮัดนะครับซึ่งข่าวเนี่ยเริ่มจากฝั่งซาอุทั้งหมดในช่วงแรกแต่จากนั้นไม่นานครับสื่ออังกฤษเองก็เล่นประเด็นนี้ด้วยก็ดูจะเป็นเรื่องที่มีมูลเลยทีเดียวนะครับขณะที่เรื่องของค่าเหนื่อยครับในปัจจุบันนี้เนี่ยนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในโลกมีสองคนก็คือคริสเตียโนโรนัลโดกับคาริมเบนเซม่านะครับรับอยู่ที่ สามจุดแปด ล้านยูโรครับต่อสัปดาห์แต่ถ้าเกิดซาลาห์เนี่ยย้ายมาซาอุมีรายงานว่าจะได้รับเงินมากกว่าทั้งสองคนนี้ในสัญญาสามปีเต็มนะครับหนังสือพิมพ์เดอะซันรายงานนะครับว่าไม่ใช่แค่เรื่องของค่าเหนื่อยที่มากที่สุดในโลกเท่านั้นนะครับแต่ว่าซาลาห์เนี่ยจะได้เครื่องบินเจ็ตหนึ่งลำหรือว่าตั๋วเครื่องบินชั้น First Class แบบ Unlimited ให้ตัวเขาและครอบครัวครับตลอดสัญญาที่เล่นในลีกซาอุนอกจากนั้นยังจะมีรายได้เพิ่มจากการเป็นทูตโปรโมทการท่องเที่ยวของซาอุดิอาระเบียและอาจจะได้หุ้นส่วนของสโมสรฟุตบอลในลีกซาอุในอนาคตเมื่อเลิกเล่นไปแล้วนะครับคำถามก็คือทำไมลีกซาอุเนี่ยต้องการตัวซาลาห์มากขนาดนั้นทำไมถึงพร้อมจ่ายหนักขนาดนี้ครับเหตุผลแรกก็คือซาลาห์เนี่ยอยู่ในช่วง peak ของการเล่นนะครับเขาเพิ่งจะอายุแค่สามสิบเอ็ดปียังมีฟอร์มดีมากต่างจากตอนคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยที่ย้ายมาลีกซาอุตอนอายุย่างสามสิบแปดปีซึ่งการได้ตัวนักเตะเกรด A ที่ยังเล่นได้ดีเนี่ยมาเสริมทัพทั้งๆที่คุณภาพของซาลาห์เนี่ยก็ยังเล่นได้ในยุโรปสบายๆครับสโมสรอัลอิติฮัดเนี่ยก็ต้องยอมจ่ายราคานี้นะครับเหตุผลข้อสองก็คือซาลาห์เนี่ยเป็นขวัญใจของชาวอาหรับนะครับคือไม่ใช่แค่คนอียิปต์เท่านั้นแต่สื่อบางเจ้าเนี่ยใช้คำว่าอาหรับ pride นะครับเพราะว่าซาลาห์เนี่ยเป็นนักเตะอาหรับที่ต่อสู้และประสบความสำเร็จในยุโรปด้วยตัวเองครับซึ่งการได้สัญลักษณ์ของชาวอาหรับเล่นในลีกซาอุก็ทำให้ภาพลักษณ์ของลีกเนี่ยยิ่งดูดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับและเหตุผลที่สามก็คืออียิปต์กับซาอุเนี่ยมีพรมแดนติดกันครับกรุงไคโรกับเมืองเจดด้าเนี่ยห่างกันแค่สองชั่วโมงในการบินนะครับแปลว่าถ้าเกิดซาลาห์เนี่ยย้ายมาอยู่อัลอิติฮัดรับรองได้เลยนะครับว่าจะมีทัวร์ดูบอลจากชาวอียิปต์เข้ามาชมอย่างแน่นขนาดทุก week นะครับดังนั้นเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับฝั่งซาอุก็จ่ายได้ขอแค่ตัวซาลาห์กับต้นสังกัดลิเวอร์พูลเนี่ยตอบตกลงเท่านั้นครับแต่ปัญหาที่ดีลนี้จะไม่เกิดขึ้นก็คือถ้าเกิดซาลาห์ย้ายไปเนี่ยลิเวอร์พูลก็ไม่รู้จะหาใครมาแทนครับตลาดนักเตะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะปิดตัววันที่หนึ่งกันยายนเวลาห้าทุ่มที่อังกฤษนะครับซึ่งขายเนี่ยขายได้ครับแต่ประเด็นก็คือระยะเวลาเนี่ยมันกระชั้นเกินไปถ้าเกิดลิเวอร์พูลจะขายซาลาห์เนี่ยต้องหาตัวแทนให้ได้ก่อนวันที่หนึ่งกันยายนก่อนตลาดปิดนะครับคำถามก็คือคุณจะไปเอาใครครับถ้าเกิดลิเวอร์พูลเนี่ยต้องซื้อนักเตะแบบ panic buy ครับทีมคู่เจรจาเนี่ยต้องบอกว่าฟันราคาหัวแบะแน่ครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนักเตะเกรด A ก็หาซื้อยากเพราะว่าทีมต่างๆเนี่ยเขาไม่คิดจะปล่อยกันแล้วเพราะว่าซีซั่นมันเริ่มกันแล้วครับอย่างดีก็ได้นักเตะเกรด B หรือว่านักเตะที่หาทีมลงไม่ได้อย่างพวกชูเอาเฟลิกซ์เป็นต้นนะครับเจอร์เกนคล็อปเนี่ยก็ย่อมไม่ happy นะครับเพราะว่าถ้าเกิดต้องเสียตัวหลักแล้วหากองหน้าคนใหม่แทนไม่ได้เนี่ยหรือว่าหาได้แต่เล่นไม่เข้ากับระบบทีมเนี่ยคนเป็นโค้ชก็ลำบากใจนะครับจริงๆแล้วคล็อปเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนเกมจะเจอนิวคาสเซิลครับว่าเรื่องซาร่าเนี่ยไม่มีอะไรทั้งนั้นถ้าเกิดจะมีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างคำตอบของเขาคือไม่ครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดลิเวอร์พูลกล้าขายซาร่าเพื่อเอาเงินนะครับก็ต้องยอมหักกับเจอร์เกนคล็อปแน่นอนนะครับซึ่งในระยะยาวเนี่ยต้องบอกว่าไม่คุ้มครับคุณจะไปหาโค้ชระดับเจอร์เกนคล็อปได้จากที่ไหนอีกครับสำหรับผมเองเนี่ยจากที่ตามข่าวโมฮาเหม็ดซาร่ามาตลอดสามสัปดาห์นะครับเชื่อว่าการย้ายไปลีกซาอุครั้งนี้เนี่ยจะยังไม่เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ครับคือตัวซาร่าเองเนี่ยก็ไม่ได้แสดงออกว่าอยากย้ายนะครับเขาเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกสองปีสามารถเล่นไปเรื่อยๆจนครบสัญญาก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยคิดเรื่องย้ายทีหลังส่วนผู้บริหารหงแดงเนี่ยก็คงจะไม่กล้าหักหาน้ำใจของแฟนบอลและผู้จัดการทีมกันขนาดนั้นนะครับจริงอยู่ครับว่าเงินเนี่ยสามารถซื้อได้เกือบทุกอย่างบนโลกครับแต่ว่ามันต้องอยู่ในช่วงเวลาที่ถูกต้องและเหมาะสมด้วยครับซึ่ง moment นี้เนี่ยอีกแค่แป๊บเดียวตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่ลิเวอร์พูลจะขายครับดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วครับซาร่าจะอยู่หงแดงต่อไปในซีซั่นนี้อย่างแน่นอนครับ